นี่เลยนะครับก็กลายเป็นกระแสขึ้นมานะครับสำหรับนักแสดงดังยุค เก้าสิบ อาทิตย์ ริวครับหลังจากเปิดใจเล่าว่าตอนนี้ชีวิตห่างหายจากวงการบันเทิงไปจนกลายเป็นประเด็นช็อกและก็สะเทือนวงการนะครับพร้อมกับขอโอกาสกลับมาอีกครั้งหนึ่งต่อมาก็มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งเนี่ยออกมาโพสต์แฉ นะครับอาทิตย์ ริวเนี่ยแหละบอกเรื่องราวที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยเป็นการสร้างคอนเทนต์เพื่อหลอกประชาชนพร้อมระบุนิสัยจริงๆว่าริวเนี่ยเป็นคนยังไงนะครับ ล่าสุดใน Facebook ของอาทิตย์ ริวเองก็ได้โพสต์ภาพของตัวเองพร้อมกับระบุว่า ผมว่าตอนนี้มีคนที่เดือดร้อนแน่ก็นะ เรามาลุยกันสักตั้งหนึ่งนะครับจากนั้นอดีตดาราหนุ่มก็ยังโพสต์รูปตัวเองเนี่ยหน้ากองปราบปรามนะครับพร้อมกับระบุว่าเตรียมฟ้องผู้ที่กล่าวหาหมิ่นประมาทเพื่อดำเนินคดี แต่เอาล่าสุดของล่าสุดแล้วกัน นะฮะริวเองเนี่ยเขาได้มีการโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook นะครับมีข้อความบางส่วนระบุว่าปล่อยผ่านเรื่องเล็กน้อยมองไปข้างหน้าให้อภัยนะครับนี่คือคนไทย กระแสแห่งสายธารน้ำใจหลั่งไหลลงมาขอบพระคุณมากจริงๆแล้วหากใครลำบากใจที่จะเห็นหน้าผมบนสื่อแนะนำว่ากรุณาเลี้ยวขวาไปช่องที่สองรับยาบ้างรักษาตัวเองนะตรวจใจตัวเองว่ายังไหวไหมทนได้ไหมรักษาที่หมอนะยาเขามีผมเองก็ต้องรักษากับบาดแผลจากเรียนคีย์บอร์ดที่ให้มา จงระวังการใช้คำพูดที่ไม่สมควร เรามาดีแล้วเรารักกันผมรักพวกคุณเสมอ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Inside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ